สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft เล่นเกม Minecraft เกม Minecraft อ่ะรอแป๊บนึงฮะเอาอ่ะไม่ต้องตัดละอ่ะต่อไปอ่ะรอ skin ผมก็เอาตัวนี้ skin ผมจะเอาตัวอะไรดีนะนี่ก็ได้ ขอไปซื้อก่อนนะ ภาคใหม่ล่าสุดเขามันบั๊กหรือไงอ่ะ เป็นเวลาเปลี่ยนซื้อแล้วเข้าเกมใหม่จะซื้อจะกลับเหมือนเดิม กับที่มันตั้งให้นะฮะก็นินเอาเททูทีวีกดไปฮะเซิร์ฟนี้ฮะเซิร์ฟแรกของผมเซิร์ฟอื่นก็ไม่ต้องสนใจเนี่ยเซิร์ฟแรกของผมถ้าเซิร์ฟหลายคนก็อาจจะรู้ว่าผมมีฟาร์มทองอะไรทุกอย่างแล้วเพชรผมก็มีอภิเพชรผมก็มีเพชรนั้นผมหาเอานะผมหามาได้โคตรจะหลายวันเลยเอ้ยโคตรโคตรหลายผมเล่นตั้งแต่เซิร์ฟนี้ผมเล่นตั้งแต่ภาคสิบห้าขึ้นมานะเซิร์ฟนี้เล่นตั้งแต่ภาคสิบห้าขึ้นมาอ่ะผมขอตัดคลิปก่อนนะเอาละฮะเราก็มาถึงหน้าคลิปแล้วฮะอ่ะลืมบอกไปว่าผมเล่นภาคหนึ่งจุดศูนย์จุดอ้าวความผมบ้างเหมือนเดิมอีกแล้วปรับงานในคอมก่อนนะปรับในคอมแป๊บนึงนะ อ่ะ โคตรแหลกเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผม หยุดฝนตก อ่าซึ่ง อ่า ซึ่งผลซึ่งฝนจาก Minecraft ก็ ไม่ได้หยุดตกมาสักทีเดียวเลย และโคตรๆ ต่อบล็อกขึ้นไปดีกว่า อ่ะ ก็แค่นี้ฮะ แค่มาเล่น Minecraft สวยๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะ แต่ผมยังไม่จบนะ จะเล่น Minecraft ต่อ ยังไม่จบนะ อย่าเพิ่งปิดไปไหน รอผมก่อน เออ ภาคนี้มีโล่ไหมนะ ไม่แน่ใจนะ ไม่มีนะ นอน นอนนอน อ่ะสำหรับในคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ฮะ ที่ผมจะบอกว่าดีวันที่น่ะ อ่าคลิปคลิปมันเฟียวฮะ เอ เอฟ เอ ที่ผมบอกกันผมเลยมารีวิว Minecraft นะ ก็ สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ฮะ อ่ะก่อนที่จะไปก่อนที่จะปิดคลิปไปดูฟาร์มทองแป๊บหนึ่งนะ ฟาร์มทองผม รถนมไปไหน ขี่รถไปฟาร์มทอง รถรถรถไฟนะขี่รถไฟ นะฟาร์มทอง อ่ะผมก็ได้แปลง อ่ะผมก็ได้ปรับแปลงเป็นสร้างมาแบบนี้ฮะ วันนี้ก็หายไปละ มันจะมา อยู่ข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างสุดก็ตรงนี้นะ เนี่ยข้างล่างสุด เอาฮะผมจะไปขึ้นไปฆ่าซอมบี้ข้างด้านบนนะ ไม่น่ามอน ขอขอขอเอาดาบแป๊บนึงฮะ ดาบหนึ่งร้อยเส้น ดาบร้อยเส้น หาดาบร้อยเส้นฆ่ามันเลย ถ้าเกิดเสียงรบกวนประการใดผมก็ขอขออภัยด้วยนะครับ อ่ะก็มันเตอร์ อ่ะเข้ามันเตอร์ฮะ เฮ้ยพี่เอกผม อาจจะคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยอันนี้สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับผมครับ ผมแค่มาเล่นเกมมาครับสวยๆนะ เพราะว่าให้ผมหาหายกันไปนานก็ ผมติดเรียนนะ อ่าถ้ามาชมที่เปิดเทอมแล้วอย่าลืมไปเรียนหนังสือให้มากๆนะวันนี้สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับผมครับ ลาก่อนฮะ บาย